ได้รับความอบอุ่นนะครับ เหมือนกับที่ มี AIS อยู่เคียงข้างตลอดเวลาขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
อาวาสวัดราชบูรณะจะได้มา นำงบประมาณสมทบ ขอกราบขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะสำหรับท่านดุลยเดชชินวัตรผู้อำนวยการบริษัท AIS แห่งประเทศไทยของเรานี้นะฮะวันนี้ทั้งคณะ สักครั้งอีกครับ
ให้รอกันนะฮะอาหารหน้ามาทางนี้นะ นั่งประจำที่ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบกลับนะนะสำหรับตัวแทน เอาอีกภาพนะฮะจะเอาอีกภาพอ่าอีกภาพหนึ่งขอตัวแทนหมู่ที่สองนะฮะขอตัวแทน ท่านนายกอำนวยมุ่นถิ่นนะฮะจะมารับมอบนะฮะจะมารับมอบจะมีภาพติดไว้ตรงนี้ นะฮะคูปองเอ่อจะจะรับคูปองจากท่านนะครับ อาเสร็จแล้วนะโอเคอ่าไม่มีอ่าเดี๋ยวจะขยับอ่าผสมกันไปทั้งในส่วนของ นักเรียนจะนำปฏิทินนะปีใหม่นะมามอบให้ด้วยค่ะ